สวัสดีค่ะ มาพบกับ Mika ทาโร่นะคะ การดูดวงนี้ไม่ได้เจาะจงตัวบุคคลนะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็ขอให้รับแต่สิ่งดีๆไปนะคะ วันนี้เราจะมาดูดวงความรักของชาวราศีมังกรนะคะ ประจำเดือนตุลาคม สองห้าหกเจ็ด นะ เรามาอัปเดตสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์นะคะ ว่าจะเป็นอย่างไรบ้างเนาะ เริ่มกันที่พลังงานของชาวราศีมังกรก่อนนะคะ อตอนนี้มีพลังงานเป็นยังไงบ้างเอ่ย ไพ่ใบแรกขึ้นมาค่ะ Page of Wands สองไม้นะคะ Temperance Nine of Wands ค่ะ ความรักความสัมพันธ์ที่เป็นอยู่ก็ถือว่ามั่นคงนะคะ แล้วมันก็เป็นอะไรที่ลงตัว คุณรักเขา เขารักคุณค่ะ ต่างคนต่างมอบความรักความหวังดีให้กันนะคะ ขึ้นมาเป็นเดท แล้วก็ตามมาด้วย แปดเหรียญนะคะ ก็ถือว่าเอ่ออะไรที่เคยไม่เข้าใจกันปัญหาที่ผ่านมาคุณกับเขาก็ปรับกันมาพอสมควรเนาะ ตอนนี้เวลานี้มันเหมือนกับก้าวเข้าสู่ ความรักพลังงานบวก มีความเข้าใจกันมากขึ้นกว่าเดิมอะค่ะ Nine of Cups ห้าถ้วย Nine of Swords และ Queen of Wands ค่ะ ที่ผ่านมาก็ถือว่าปัญหาหลักๆระหว่างคุณกับเขาก็มันอาจจะมีกัน เอ่อ จากเรื่องที่เขาอาจจะมีบางมุมที่เขาไม่น่ารักอ่ะ อาจจะมีบางมุมที่เป็นข้อเสียของเขาที่ชาวมังกรพยายามให้เขาปรับอยู่อะค่ะในตรงนี้เนาะ เป็นเรื่องของบางทีบางครั้งก็เป็นความเจ้าชู้กุ้มกลิ่มที่เขามีอะค่ะ บางทีก็เป็นเรื่องของ เอ่อ การแสดงออกด้านความรักที่เขาอาจจะแบบดูเหมือนไม่เท่ากับที่ชาวมังกรทุ่มเทให้กับเขาบางทีบางครั้งชาวมังกรก็แอบคิดค่ะว่าเขาจะรักคุณเหมือนที่คุณรักเขาไหม ในตรงนี้ค่ะมันเหมือนกับว่าเป็นการแสดงออกด้านความสัมพันธ์เนาะที่ชาวมังกรอยากให้เขาแสดงออกมาให้เห็นว่าความจริงใจเขามีให้กับชาวมังกรมากน้อยแค่ไหนแต่ถามว่ารักไหมรัก ถามว่าเข้าใจกันไหมเข้าใจกัน แต่มันก็มีข้อนึงเล็กๆเป็นจุดในใจอะค่ะ อยากให้เขาแบบหวานแหววโรแมนติก อยากให้เขาแบบแสดงความรักกับชาวมังกรมากกว่านี้เนาะ แต่ก็บอกเลยค่ะว่าความรักครั้งนี้มั่นคง คุณตัดสินใจแน่วแน่แล้วว่าจะคบกับคนนี้แบบจริงจังแล้วคบแบบสร้างอนาคต คบแบบมีอนาคตร่วมกันค่ะกับเขาคนนี้ ก็ถือว่าเป็นพลังงานบวกนะคะสำหรับชาวมังกรเนาะ ก็มีบ้างล่ะค่ะ ในบางข้อในบางมุมที่เขาอาจจะทำให้คุณแบบเฟล อาจจะทำให้คุณนอยก็มีบ้างนะ แต่ว่ามันก็ยังถือว่ายังรับได้อยู่ ยังถือว่ายังปรับกันได้อยู่ ยังคุยกันได้อยู่ค่ะ โอเคค่ะ เรามาดูพลังงานของเขานะคะ ว่าพลังงานของเขาเป็นยังไงบ้างเอ่ย ไพ่ใบแรกขึ้นมาเป็นสี่ไม้ค่ะ ก็ถือว่ามีความมั่นคงเนาะ แล้วก็เขาก็มองไปถึงการสร้างครอบครัวร่วมกับชาวราศีมังกรเช่นกันนะคะ ในตรงนี้เนาะ พลังงานของ อ่า Queen of Pentacles ค่ะ แปดดาบ เจ็ดไม้ ปัญหาก็ที่มีมาหลักๆเลยนะคะ ก็ความมี เอ่อ เขาเรียก ความมีเสน่ห์ของคุณ หรือความมีเสน่ห์ของเขานี่แหละ ที่เคยอาจจะมีปัญหาเรื่องความหึงหวงเกิดขึ้นเนาะ แต่รักครั้งนี้ก็ยากเกินที่จะตัดใจแล้วค่ะ เขามีใจให้กับคุณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ ห้าถ้วยค่ะ บางครั้งบางทีเนาะ ในความไม่ เขาเรียกไม่ ในความขัดแย้ง ในความขัดใจกันเนี่ย เขาก็แอบนอย แอบเฟลเหมือนกันเนาะ ในสิ่งที่ไม่เข้าใจกันระหว่างคุณกับเขาอะค่ะ แต่ทุกครั้งมันก็สามารถกลับมาปรับความสัมพันธ์ ปรับกันได้อยู่ ปรับความสัมพันธ์กันได้อยู่อะค่ะ มันไม่ถึงขั้นที่จะ move on นะคะ Page of Pentacles สี่เหรียญ อ่า เขาค่อนข้างเป็นคนขี้หึงเนาะ เป็นคนขี้หึงขี้หวงค่ะในตรงนี้ บางทีบางครั้งที่ไม่แสดงออกแต่ก็แอบหึงแอบหวงเนาะ กลัวค่ะ มีความกังวลใจ มีความกลัวเนาะ กลัวว่าจะมีคนเข้ามาแอบจีบคุณ มีคนเข้ามาชอบคุณ อืม ค่ะ The Emperor นะคะ ห้าไม้ ในตรงนี้เขาก็เป็นคนที่ค่อนข้างแบบมีอีโก้นิดนึงอะ แล้วเป็นคนที่ไม่ชอบให้ใครเอามาออกคำสั่งอะค่ะ แต่เขาจะเป็นคนชอบแบบ คิดวางแผน แล้วเหมือนกับว่าเขาเป็นคู่คิดที่ดีให้กับชาวมังกรได้นะคะ คนคนนี้ เป็นคนที่มีความมั่นคง แล้วเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมี power พอสมควรเลย เอ่อ พลังงานของเก้าเหรียญ อืม ในตรงนี้ค่ะ ในช่วงเดือนนี้ก็เป็นอะไรที่ เอ่อ อาจจะยุ่งวุ่นวายเกี่ยวกับเรื่องการหาเงินหาทองเกี่ยวกับเรื่องงานเนาะ แล้วมันทำให้อาจจะไม่ค่อยมีเวลามาเจอกัน ไม่ค่อยมีเวลา มีเวลา ขอโทษค่ะ ไม่ค่อยมีเวลามาสวีทหวานแหววกันเนาะ อืม ในตรงนี้ต้อง เอ่อ ปรับเรื่องเวลานะคะ สำหรับคู่ของชาวมังกรนะ พอดูแล้วพลังงานก็มั่นคงดีค่ะ ก็จะมีบ้างเรื่องน้อยๆ เรื่องแบบผิดหูผิดใจกันมีบ้าง แต่หลักๆเลยเป็นเรื่องของเวลาที่ เอ่อ อาจจะขาดการดูแล take care กันไปเนาะในช่วงนี้ด้วยความยุ่งๆด้วยความวุ่นวายอะค่ะ แต่ก็ถือว่ายังประคับประคองความสัมพันธ์ได้อยู่นะ โอเคค่ะ มาดูกันนะคะว่าคู่ที่มีปัญหากันจะปรับกันได้ไหมเอ่ย ไพ่ใบแรกขึ้นมาเป็นหกไม้ค่ะ เอ่อ พลังงานของการกลับเข้ามาเริ่มต้นใหม่ กลับเข้ามาคืนดี return ขึ้นมาใบแรกเลยเนาะ เอ่อ ตามมาด้วย Death ค่ะ เรื่องราวที่วุ่นวาย เรื่องราวที่มีปัญหามีอุปสรรคกันจะค่อยๆหมดค่อยๆจบไปเนาะ พลังงานของ Page of Swords ก็ความระหองระแหงกันค่ะ ขัดอกขัดใจกันหัวดื้อหัวรั้นใส่กันนะคะ ในตรงนี้ เก้าดาบก็ถือว่าเครียดกดดันพอสมควรเนาะ กับที่เป็นอยู่ กับสถานการณ์ที่เจอ อืม แปดไม้ The Star ค่ะ The Fool แต่ก็บอกเลยว่าก็พยายามมองข้ามมันไป ให้โอกาสกัน แล้วก็หันหน้าเข้าหากัน กลับมารักกันเหมือนเดิม กลับมาเริ่มต้นใหม่ เพราะยังไงแล้วคุณยังต้องการเขาอยู่ เขายังต้องการคุณอยู่ มันไม่ได้ความผิดร้ายแรงอะไรขนาดนั้นเนาะ เป็นเรื่องงอนๆกันมากกว่านะคะ สี่ถ้วย อ่า ชาวมังกรอาจจะยังมีทิฐิอยู่ อาจจะยังโกรธอยู่ งอนอยู่เนาะ ในตรงนี้ค่ะ เดี๋ยวเขาก็จะกลับเข้ามาปรับความเข้าใจเนาะ แต่ชาวมังกรนี่แหละ ยังเล่นตัวอยู่นะคะ ในตรงนี้เนาะ พลังงานของ เอ่อ หกถ้วยเข้ามาค่ะ แต่สุดท้ายเราก็ให้โอกาสกันน่ะ สุดท้ายเราก็ใจอ่อนค่ะ ตามมาด้วยสามดาบเนาะ ก็ระมัดระวังแล้วกันค่ะ เรื่องราวที่มีความหวาดระแวง มีความกังวลใจ แล้วเก็บความหวาดระแวงนั้นกลับมาเป็นเรื่องราวที่จะทะเลาะกันได้ก็ระมัดระวังเนาะ แต่ปัญหาที่มีมาระหว่างคู่ของคุณค่ะ ในตรงนี้ก็เป็นเรื่องของความหึงหวง เป็นเรื่องของความมีเสน่ห์ ไม่ว่าเขาไม่ว่าคุณนะ มันเหมือนกับเป็นการหึงหวงกันมากกว่านะ ที่ทำให้เป็นปัญหาเป็นประเด็นอะค่ะ แต่สุดท้ายแล้วคุยกันได้ ดีลกันได้ เคลียร์ใจกันได้เนาะ ก็ถือว่ายังสามารถปรับความสัมพันธ์ได้ดีอยู่อะค่ะ เพราะว่ายังไงแล้วคุณกับเขายังใจตรงกันอยู่ เขายังต้องการคุณ คุณยังต้องการเขาอยู่ค่ะ โอเคค่ะ เรามาดูแนวโน้มความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขานะคะ ไพ่ใบแรกขึ้นมาเป็นห้าไม้นะคะ อืม ก็ระวังเรื่องราวที่จะมีปัญหามีประเด็นกันด้วยแบบการใช้อารมณ์เนาะในตรงนี้ ก็ เอ่อ เขาเรียกอะไร หนักนิดเบาหน่อยก็อภัยให้กันไปค่ะ เพื่อทำให้บรรยากาศความรักดีขึ้นเนาะ The Fool ค่ะ The Emperor พลังงานของเขาขึ้นมาชัดเจนเนาะในตรงนี้ เขาเป็นคนที่ไม่ชอบเรื่องราวหยุ่มหยิมกวนใจอะค่ะ ไม่ชอบคิดเยอะคิดมากเนาะ แล้วก็ไม่ชอบความวุ่นวายใจ ไม่ชอบให้ใครมาจอแจวุ่นวายด้วย อืม เจ็ดเหรียญ จะมีเรื่องงอนกันอีกนะคะ เกิดขึ้นได้เนาะในแนวโน้มความสัมพันธ์นะ หกเหรียญค่ะ เจ็ดถ้วย ทำให้คิดเยอะคิดมากเนาะ ทำให้เครียด เพราะว่ามีพลังงานของสิบไม้ขึ้นมาค่ะ บางทีบางครั้งเนาะ ปากกับใจไม่ตรงกันนะ ปากก็บอกว่าไม่สนไม่แคร์เนาะ แต่ใจเนี่ยแคร์มาก กลัวมาก กังวลมากว่าเขาจะไปจริงนะ สามไม้ค่ะ การกลับมาคืนดี return การให้อภัยกันนะ หกไม้เริ่มต้นกันใหม่ กลับมา happy ending อีกครั้ง The Lover มาปิดท้ายค่ะ ค่ะ ก็ถือว่าแนวโน้มความสัมพันธ์คู่ของชาวราศีมังกรเนาะ ก็ยังมีกระทบกระทั่ง ยังมีปัญหา ยังมีการทะเลาะกันเกิดขึ้นได้อยู่เสมอค่ะ ยังไงก็ต้องระมัดระวังเนาะ เพราะว่าเหมือนต่างคนต่างก็รู้อยู่แล้วว่าคุณก็รู้ว่าเขาเป็นยังไง เขาก็รู้ว่าคุณเป็นยังไง แต่บางทีบางครั้งมันก็ห้ามใจไม่ได้ ห้ามอารมณ์ไม่ได้อะค่ะ อืมแต่สุดท้ายแล้วตัวคุณเองนี่แหละจะกลับมาเครียดกังวลใจเนาะกลัวว่าเขาจะเปลี่ยนไปจริงๆกลัวว่าความสัมพันธ์จะไม่กลับมาเหมือนเดิมนะแต่สุดท้ายแล้วสามใบหลังนี่เป็นพลังงานบวกค่ะปิดจบด้วยพลังงานบวกเนาะมันก็เหมือนว่ากลับมาเข้ามาเคลียร์ใจเริ่มต้นกันใหม่ สานความสัมพันธ์กันต่อแล้วมันเหมือนเขามองไปถึงการสร้างอนาคตร่วมกันนะคะ เออมันก็เหมือนกับว่าสุดท้ายแล้วด้วยความรักแล้วตัดกันไม่ขาด สุดท้ายแล้วก็ยังให้อภัยกันเสมอแล้วก็เออเขาเรียกอะไรมันเหมือนกับว่า มองไปถึงเรื่องอนาคตความสัมพันธ์มองไปถึงเรื่องการสร้างเนื้อสร้างตัวร่วมกันมากกว่าค่ะในตรงนี้นะ อะขอดูพลังงานของไพ่ต้องการจะบอกอะไรกับชาวราศีมังกรคะ สองถ้วยอ่ะเขาก็ยังเป็นคนที่ใช่ยังเป็นที่ที่หกคนที่ตรงสเปคตรงไทป์ถูกอกถูกใจอยู่ค่ะ อืม Eight of Swords เนาะความสัมพันธ์ก็ยังไม่ค่อยราบรื่นแต่ก็ยังสามารถไปต่อกันได้ค่ะ The Tower สี่ถ้วย คู่ของคุณนี่ระมัดระวังเรื่องที่แบบจะ เป็นประเด็นกันได้ง่ายมากอะ่ะเพราะเขาก็ โกรธง่ายแต่คุณก็เป็นคนที่อาจจะแบบ เอ่อมีอะไรก็อาจจะพูดเลยในตรงนี้อาจจะทำให้เป็นประเด็นกันได้ง่ายอะค่ะในตรงนี้ก็ต้องระมัดระวังเนาะ อ๋อสี่สี่ถ้วยนะคะ แล้วก็ The Hanged Man ก็ต้องเก็บกลับมากุ้มใจเองนะในตรงนี้ สี่ไม้แต่ก็ยังมั่นคงอยู่ค่ะยังไม่ถึงขั้น move on ไม่ได้แตกหักเนาะแต่มันเป็นอะไรที่หยุมหยิมกวนใจมากกว่ายังไงก็แนะนำให้เอ่อเขาเรียกอะไร ใช้เหตุผลในการคุยกันให้มากๆเชื่อใจกันให้มากๆค่ะมันจะทำให้บรรยากาศความรักความสัมพันธ์ดีขึ้นเนาะยังไงแล้ว Mika ก็ขอให้ชาวราศีมังกรสมหวังในความรักความสัมพันธ์นะคะ และกลับมาพบกับ Mika ทาโร่ได้ใหม่นะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ